คุณอยากรู้ไหมครับว่าคนเราเนี่ยเวลานอกใจหรือมีความลับอยู่เนี่ยเขามีอาการยังไงที่เขาแสดงออกมาโดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณอยากรู้ไหมครับว่ามันดูยังไง ซึ่งผมอยากจะบอกว่าคลิปนี้ครับเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีแฟน แล้วก็รู้สึกว่าแฟนมีบางอย่างผิดปกติไปจากเดิม แต่คุณยังไม่สามารถรู้สึกว่ามันแน่ชัดได้ขนาดนั้น ซึ่งคลิปนี้ครับจะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้มากขึ้น แล้วก็เห็นภาพได้ชัดขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยแฟนคุณเนี่ยดูแปลกไปจริง ๆ หรือว่าคุณแค่คิดไปเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะบอกครับว่า ห้า สัญญาณที่บ่งบอกว่าแฟนคุณกำลังนอกใจคุณอยู่เนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับก็คือเขาจะหวงความเป็นส่วนตัวมากๆครับ ยิ่งถ้าแต่ก่อนเนี่ยครับเป็นคนที่เปิดเผยนะ แล้วหลังๆมาเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามี space ส่วนตัวค่อนข้างเยอะ ช่วงนี้โอ้โห งานยุ่งตลอดเลย ไม่มีเวลาให้คุณเลย หรือแบบไปไหนมาไหนก็ไปแต่กับเพื่อน ไม่พาคุณไปด้วย เอาง่ายๆว่าบทบาทของคุณน่ะในชีวิตเขาว่ามันน้อยลง ซึ่งถ้าหากมันเริ่มเป็นแบบนั้นเนี่ยมันมีโอกาสว่าเขาอาจจะกำลังมีคนอื่นอยู่ก็ได้ หรือถึงขั้นแบบละเอียดหน่อยนะ คือเขากลับบ้านผิดเวลา ซึ่งถ้าหากมันเป็นแบบนี้นะครับผมอยากให้คุณรับรู้ไว้ครับแล้วก็นิ่งเอาไว้ เราดูข้อต่อไปครับก็คือข้อที่สองครับเขามีพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์แปลกๆครับคนที่กำลังจะมีคนอื่นหรือว่ามีกิ๊กเนี่ยครับเขาจะรู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยมันเป็นของที่เป็นส่วนตัวมากๆห้ามใครมายุ่ง ถ้ายุ่งนี่มีโมโหอะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นของส่วนตัวห้ามล้ำเส้น และพฤติกรรมของคนนอกใจนะครับเขาจะชอบมีการแชทดึกๆแชทกับใครไม่รู้ แล้วยิ่งถ้าหากปกติไม่ได้แชทแล้วอยู่ๆมาเริ่มแชทเนี่ยอันเนี้ยเริ่มผิดสังเกตละหรือบางทีนะถ้าแบบว่าไม่เนียนเลยนะคือแอบไปคุยโทรศัพท์แบบลับๆล่อๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยยิ่งผิดสังเกตเข้าไปใหญ่ ซึ่งถ้าหากเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยคุณต้องระวังเอาไว้ และถ้าหากดูแบบละเอียดขึ้นไปอีกนะคือคนพวกนี้ครับจะมีนิสัยที่ชอบระแวงครับก็คือโทรศัพท์เนี่ยบางทีวางคว่ำหน้าไม่วางหงาย เวลาเล่นโทรศัพท์ก็เอียงกลัวคุณเห็นอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นแบบตั้ง password แบบแน่นหนาโอ้โหเปิดหน้าทีตั้ง password หนึ่งดอกเข้าไลน์ทีตั้ง password อีกหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรที่เว่อร์เวอร์ผิดปกติซึ่งถ้าหากแฟนคุณมีพฤติกรรมแบบนี้ผมอยากให้คุณรับรู้เอาไว้ครับแล้วก็นิ่งเอาไว้ก่อนมาดูข้อต่อไปครับก็คือเขาจะดูลกลนครับเวลาถูกคุณถามคนเราเนี่ยครับเวลาทำผิดเนี่ยครับเราจะเผลอแสดงอาการทางสายตาทางร่างกายหรือต่างๆที่มันออกมาดูผิดปกติและประเด็นคือบางทีเจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยแสดงอาการที่ดูผิดปกติออกไปอย่างเช่นเวลาคุณถามเงี้ยเมื่อคืนไปไหนมาเขาอาจจะตอบคุณนะแต่ว่าตอบแบบเลี่ยงๆหรือตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆคุยแล้วไม่กล้าสบตาอะไรแบบนี้คืออาการพวกนี้คุณจะสามารถดูออกได้เองครับว่าเขาเนี่ยกำลังมีอะไรปิดบังคุณอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าหากคุณถามไปแล้วเขาดูลกลนดูแบบถามคำตอบคำเล่าแล้วเล่าไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยผมอยากให้คุณรู้แล้วก็นิ่งเอาไว้ครับแล้วมาดูที่ step ต่อไปครับก็คือเขามักจะโมโหกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องครับคนเราเนี่ยครับเวลานอกใจเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าถูกต้อนจนจนมุมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่างานเข้าแล้วถ้าโดนบี้แบบนี้ต่อไปความแตกแน่เพราะฉะนั้นการโมโห เนี่ยมันเป็นการเบี่ยงประเด็นที่ดีครับเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอื่นแทนที่จะมาทะเลาะกันเรื่องที่เขานอกใจคุณเขาจะกลายเป็นโยนความผิดให้คุณแทนเพื่อให้ไปทะเลาะเรื่องอื่นแทนอย่างเช่นสมมติในข้อเมื่อกี้ถ้าหากคุณถามมากใช่ปะถามไปถามมาเขาจะเริ่มโมโหแล้วบอกเฮ้ยถามมาเยอะแยะเนี่ยไม่ไว้ใจเหรอพอคุณบอกว่าเปล่าไม่ใช่ไม่ไว้ใจแต่นู่นนี่นั่นจะกลายเป็นว่าเขาจะเริ่มเอาความผิดมาใส่คุณละแล้วมันจะทำให้ประเด็นเรื่องการนอกใจเนี่ยถูกบ่ายเบี่ยงไปซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอการโมโหกลบเกลื่อนบ่อยๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ปิดบังคุณอยู่หรืออย่างเช่นอีกเคสหนึ่งคือบางทีเนี่ยแฟนไปหาที่ออฟฟิศโดยที่ไม่บอกก่อนโอ้โหเจอหน้าแฟนทีโมโหเป็นฟืนเป็นไฟเลยว่าแบบเฮ้ยมาทำไมรู้จักนัดทำไมอยู่ๆมาเลยแบบนี้รู้ไหมว่านี่มันพื้นที่ส่วนตัวไม่ใช่ที่จะมาเจอง่ายๆอ่ะเหตุผลต่างๆนานาในความเป็นจริงคือทำไมไม่นัดก่อน <laughs> เดี๋ยวเกมใช่ป่ะคือแบบว่าเขาก็จะพยายามทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นคนผิดเขาจะโมโหคุณซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอการโมโหกลบเกลื่อนบ่อยๆนะผมอยากให้คุณรู้ครับแล้วก็นิ่งเอาไว้ก่อนแล้วมาดูข้อสุดท้ายครับก็คือเขาจะพยายามเอาใจคุณแบบผิดปกติอ่ะมันจะบอกครับว่าข้อนี้มันไม่เป็นกันทุกคนนะครับบางคนเนี่ยนอกใจก็ไม่เอาจงเอาใจอะไรเลยทำตัวไม่ดีเหมือนเดิมแต่บางคนเนี่ยครับที่แบบว่ารักแฟนอ่ะพอเขานอกใจมาเนี่ยเขาจะพยายามทำตัวดีเพื่อชดเชยความผิดที่เขาได้ทำลงไปหรือถ้ามองอีกมุมนึงก็คือเขาอาจจะกำลังทำดีเพื่อให้คุณเนี่ยรักเขาแล้วก็ให้อภัยเขาถ้าหากว่าคุณจับได้ว่าเขานอกใจคุณอยู่ก็เป็นไปได้ซึ่งถ้าหากว่าคุณเจอการเอาใจหรือการทำดีที่มันผิดปกติจากเดิมไปมากๆเนี่ยผมอยากให้คุณรับรู้ไว้ครับแล้วก็นิ่งเอาไว้ครับและนี่ครับคือห้าข้อที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าแฟนของคุณเนี่ยกำลังนอกใจคุณอยู่ทำไมผมถึงต้องพูดทุกข้อเลยไหมครับว่าให้คุณเนี่ยรู้และก็นิ่งเอาไว้เพราะว่าการที่จะจับคนนอกใจได้เนี่ยครับคุณต้องอย่ารีบหาเรื่องทะเลาะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณยังเก็บข้อมูลไม่มากพอแล้วคุณไปจี้จี้จี้เขาเนี่ยบางทีครับสิ่งที่คุณมองเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นในตามสิ่งที่คุณคิดก็ได้ใช่ครับบางทีพฤติกรรมเขาอาจจะดูนอกใจนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นพฤติกรรมบางอย่างที่คุณแค่คิดไปเองซึ่งถ้าหากว่าคุณตีโพยตีพายรีบทะเลาะไปหน่อยถามจี้เขามากๆมันอาจจะมีการทะเลาะกันโดยที่บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่นอกใจคุณจริงๆก็ได้และมันจะทำลายความสัมพันธ์ของคุณเปล่าๆเพราะฉะนั้นครับการนิ่งไว้ก่อนจนกว่าคุณจะเก็บข้อมูลได้มากพอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับในการที่คุณจะจับคนนอกใจสักคนหนึ่งผมอยากจะบอกครับว่าทุกข้อที่ผมพูดไปนะครับบางทีเนี่ยครับคนที่ไม่นอกใจเนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ตรงกับบางข้อในห้าข้อนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันตีความได้สองด้านทุกข้อเพราะว่าคนที่นอกใจเนี่ยก็มีพฤติกรรมแบบนี้ทั้งห้าข้อเหมือนกันไม่มีคนที่นอกใจคนไหนที่ไม่มีพฤติกรรมเหล่านี้เพราะฉะนั้นครับคุณต้องใช้วิจารณญาณในการแยกแยะดีๆว่าแบบไหนคือตัวตนของเขาและแบบไหนคือการที่เขานอกใจแน่นอนครับว่ามันดูยากแต่สิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยเห็นได้แน่ๆก็คือการช่างสังเกตและรอเวลาครับซึ่งถ้าหากคุณทำได้สักวันหนึ่งความจริงทุกอย่างก็ต้องเปิดเผยออกมายังไงก็ตามครับใช้ชีวิตให้มีความสุขครับอย่าไปกังวลในสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้คุณแค่สังเกตก็พอครับไม่ต้องไปคิดถึงมันเยอะขนาดนั้นเพราะว่าถ้าหากคุณคิดถึงมันมากเกินไปบางทีมันอาจจะทำลายความสัมพันธ์ของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ผม Chong Charis ครับ